แน่นมากคิวแน่นมากร้านนี้ ร้านอรุณฉายนะคะ อยู่วังเดิมซอยเจ็ด นี่ในซอยก็มีนะคะ ร้านเช่าชุดซิกเนเจอร์นะคะ Little Princess นี่เป็นกระแส fever นะคะ นุ่งกางเกงยีนห่มสบายนะคะ ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หาอะไรกินก่อนไหม วันนี้มีผลไม้ เดี๋ยวไปเดินดูของกิน มีให้เช่าชุดนะคะ เริ่มต้นที่ร้อยห้าสิบบาท ออกถนน
ด้านหน้าเป็นถนนอิสระภาพค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินออกจากวัดอรุณราชวรารามนะคะ ไปที่ถนนวังเดิมนะคะ ไปที่ถนนวังเดิมไปดูว่ามีอะไรเยอะนะคะ ด้านหลังไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวจะได้ติดตามชมนะคะ ไม่น่าเชื่อเรื่องอะไรนะคะ สองร้อย สองร้อยห้าสิบนะคะ ราคาอยู่ที่เริ่มต้นนะคะ สองร้อย สองร้อยห้าสิบค่ะ นี่นะคะ เป็นร้านเช่าชุดไทย ทำผมนะคะ เริ่มต้นที่สองร้อยบาทนะคะ สามชั่วโมง ถ้าเต็มวันหกร้อยบาท ทำผมอีกห้าสิบบาทนะคะ ถ้าเดินตรงไปทางนี้นะคะ เป็นถนนอรุณอมรินทร์นะคะ เป็นกรมอู่ทหารเรือนะคะ เขามาเช่าชุดแต่งหน้าทำผมกันตรงนี้นะคะ บางร้านก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ที่เราเห็น อ้าว อันนี้เป็นวังเดิมซอยเจ็ด วังเดิมซอยเจ็ดนะคะ หาอะไรกินก่อนไหม วันนี้มีผลไม้ เดี๋ยวไปเดินดูของกิน มีให้เช่าชุดนะคะ เริ่มต้นที่ร้อยห้าสิบบาท ออกถนน
ถนนอิสระภาพนะคะ ปิดเสียงแป๊บหนึ่งนะคะ เขาเปิดเพลงดังมากค่ะ
เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวแก้คลิป อันนี้ก็ใกล้จะตรุษจีนนะคะ ประดับประดากันแบบนี้ ใกล้วาเลนไทน์ ใกล้วันตรุษจีนนะคะ จะคึกคักกันแบบนี้นะคะ แล้วก็โดยเฉพาะวันหยุดค่ะ วันหยุดนักขัตฤกษ์เสาร์อาทิตย์นี่ แน่นมาก คิวแน่นมากร้านนี้ ร้านอรุณฉายนะคะ อยู่วังเดิมซอยเจ็ด เนี่ยในซอยก็มีนะคะ ร้านเช่าชุด Signature นะคะ Little Princess นี่เป็นกระแส fever นะคะ นุ่งกางเกงยีนห่มสบายนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ตรงนี้คือปากซอยอมรินทร์ซอยสิบนะคะ ปากซอยอมรินทร์ซอยสิบ แล้วก็จะไปทะลุซอยวังเดิมซอยเจ็ดนะคะ เดินกลับดีกว่า นี่เป็นร้านผัดไทย